พร้อมแล้วยันยียันยาวปากกระเป๋าเย้ชอบเย้ เดี๋ยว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 ดูก่อนดูก่อนเออ
พืบเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะตอนนี้กระดาษตามที่พูดเลยเอาล่ะใครแพ้เอามือลงค่ะแพ้เอามือลงคนชนะค้างไว้ก่อนมีแพ้แพ้ เออเสมอได้เสมอได้แต่ว่าใครทำค้อนค้อนเอามือลงเฮ้ยไม่ดิใครเออถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> เออเอาชนะเอาชนะอย่างเดียวชนะเสมอไม่เอาได้ไหมเอาเสมอไม่เอาชนะอย่างเดียวอ่ะ
เอามือ
รอบแรกนะคะรอบแรกรอบต่อไปค่ะรอบต่อไป รอบต่อไปกับคุณกระชาของเรานะอ้าวพร้อมนะ พร้อมแล้วยันยียันยาวพักกระเป๋าเย็นชอบเออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนเต็มเลยอ่ะ โอ้ เป็นไงเป็นไงกำไว้กำไว้กำไว้ โอ้นี่เราเราเล่นเกมยันยียันเยากันเลยเนี่ยเออกันไกลเอาลงอ่ะกันไกลเอาลงนะคะเดี๋ยวคุณเต๋าช่วยดูด้วยอ่าโอเคตอนนี้อยู่ที่ค้อนนะคะค้อนชูไว้เลยชูเลยใครค้อนค้อนชูไว้เอามือ เออหมดสิทธิ์นะหมดสิทธิ์นะเอาล่ะเอาล่ะต่อไปค่ะคุณซานีคุณซานีของเราพร้อมนะ ยันยียันยาวปากกระเป๋าเย็กชอบเด้ เออกระดาษกระดาษชนะนะคะกระดาษชนะเออกระดาษแพ้กระดาษ
กระดาษเอาลงนะกระดาษเอาลง เอาล่ะ ให้กระดาษชนะ
ได้ดิ
กระดาษอยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
กระดาษชูไว้กระดาษชูไว้
อย่าลักไก่นะใครไม่เล่นแล้วแบบเฮ้ยเรามีอยากเล่นป่ะอะไรเงี้ยอย่าลักไก่
เออห้ามนะห้ามนะ เออห้ามนะเอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะดูว่ามีกี่คนคนนี้เดินเข้ามาเลยมาเดินเข้ามาเลยค่ะ
สองท่านนี้ครับ
อ่าเชิญเลยค่ะไหนไหนไหนอ่าเดินเข้ามาเลยค่ะสองสาม
เข้ามาเชิญครับเชิญครับ
อ่าตรงนั้นด้วยคนไหนคนไหนเอาสี่ อ่าเดินมามาห้าหก เออโอเคพอแล้วพอแล้วเอาตอนนี้เดี๋ยวยืนด้านหน้าเลยค่ะเรียงกันเรียงกันด้านหน้าอ๋อ มาแล้ว สองมาเลยค่ะสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดอ่าตอนนี้แปดคน ด้านหลังนี้ใครไม่เดินเข้ามาถือว่าสละสิทธิ์นะจ๊ะ อ่าอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งได้เอาล่ะตอนนี้อ่ะขยับมาด้านนี้นิดนึงนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าพื้นที่อาจจะแคบนิดนึงเอาล่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อนะคะกับคุณแพรวรอบสุดท้ายแล้วนะคะสู้กันนะทั้งหมด กี่ท่านเอ่ยสองสี่หกแปดเก้าเก้าท่านนี้นะคะพร้อมแล้วยันยียันยาวปากกระเป๋าเย้งชอบ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
หนึ่งสองหนึ่งสอง
คนไหนคนไหนคนไหน
กระดาษก่อนกระดาษกลับบ้านครับกระดาษกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ได้ผู้ชนะแล้ว
นี่ คนไหนคนไหน
สองคนนี้
เออ
ไม่เสมอแข่งกันไปเอาสองคน
เออเสมอแข่งกันไปอ่ะโอเค
เดี๋ยวกัน
เอาล่ะ
อ่าวนวนวน
อ่าวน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 
พี่พี่ซันนี้พี่ซันนี้
อ่าพี่ชานีพี่ชานีอีกรอบหนึ่ง
โอเค
พร้อมนะยันยียันยาวปากกระเป๋าเย้งชอบเด้
ตกรอบโอ้โห
โอ้ โห เอาล่ะตอนนี้อีกสี่คนต่อไปค่ะคุณคชาแข่งกันต่อพร้อมนะโอ้โห
ครับผม
พร้อมแล้วยันยียันยาวปากกระเป๋าเย้งชอบดี โอ้โห
เสมอ ยังไม่มี
ยังไม่มียังไม่มี
เหลือสอง ก็ได้แล้วได้แล้ว
ปืนปืนไป อ่าโอเคมาแล้วสี่คนใช่ไหมคะ
เหลือสี่พอดี
เย้
เย้
ได้แล้วเอาล่ะสี่คนจะได้รับนะคะเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปด้วยร่วมถ่ายรูปด้วยอ่ะประกบคู่เลยประกบคู่เลยเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวดูกล้องนี้นะกล้องนี้นะคะซีพีของเราเอาล่ะ เย้ ยินดีด้วยนะคะ เยี่ยมมากๆเลยทีเดียวนี่ นี่ค่ะ น่ารักมากๆอ่า ได้ได้เลยแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้บัตรไปเนาะเอาล่ะเย้ ยินดีด้วยค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวรอให้ศิลปินนะคะทั้งสี่ท่านนะคะ แจกของรางวัลคนละหนึ่งชิ้นเดี๋ยวดิฉันมีของรางวัลมาให้นี่เอาล่ะ สองท่านแรกเป็นตุ๊กตาถือไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้แจกง่ายๆ แล้วก็นะคะคุณคชา หนึ่งนะคะคุณเต๋าหนึ่งค่ะนะคะรอบนี้แจกง่ายๆค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับได้มาเดาใจกันกับศิลปินของเรา
ครับ
นะว่าชอบนะคะอะไรของ ซี พี นะคะชอบไส้กรอกหรือว่านะคะอะไรก็แล้วแต่ที่อาจจะเคยทานตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะคะโดยเราจะมีรายชื่อดังนี้เลยด้านหลังนี้ เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินสองท่านนะคะเลือกกันมาคนละสองรายชื่อสองรายชื่อนะแล้วเดี๋ยวเราจะให้แฟนคลับตอบใครที่ตอบถูกนะจ๊ะเดี๋ยวจะได้รับของรางวัลจากศิลปินของเรารู้รู้สึกว่าคุณซานิอยากหิวมากเลย <laughs> เดี๋ยวจัดให้เลยนะคะโอ้โหตอนนี้เขามีการเลือกกันใหญ่เลยนะว่าชอบอะไร อ่ะอะไรดีอะไรดี ได้ไหมได้ไหมอ่ะนั้นคุณกระชาก่อนเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวให้มาทายกันนะว่าคุณกระชาเนี่ยชอบอะไร โดยที่เราจะมีให้เลือกนะคะ มีสองช้อยนะให้เลือกเอาล่ะใครอยากตอบ เดี๋ยวคุณกระชา ให้บอกเลยดีกว่าว่าสองช้อยนี้มีอะไรบ้าง
สองช้อยของผมนะฮะจะมีไส้กรอกจัมโบ้ชีสครับผม
นี่ไงว่าแล้วว่าแล้ว
เต้าหู้ปลาครับ
ไส้กรอกนะคะชีสกับเต้าหู้ปลา อ่าใครอยากตอบยกมือค่ะอ่าคนแรกมาก่อนเลยจ้า เอาสิ คนแรกนะคะ ดูดูน้องจะ สั่นๆยังไงก็ไม่รู้นะเจอเจอพี่กระชาสั่นๆยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ เลือกตอบว่าอะไรดีคะ ไส้กรอกจัมโบ้ชีส ไส้กรอกจัมโบ้ชีสถูกไหมคะพี่กระชา
ตอนแรกอ่ะ
อะไรอะไรอะไรอ่ะ
ตอนแรกอ่ะเราอ่ะเลือกเต้าหู้ปลาไว้
อ่า
แต่เราชอบกินไส้กรอกก็ได้
และ อ๋อแม่ น่ารักน่ารักนี่นี่นี่แฟนคลับเราน่ารักมากเลยนะถือกล้องมาด้วยแล้วก็แบบอยากถ่ายรูปไม่ได้เลือกใช้พนักงานเรานะเลือกใช้ศิลปินอีกคนนึงให้ถ่ายให้ นี่น่ารักมาก คือคือแบบให้พี่ซานีช่วยถ่ายรูปให้เออเออน่ารักเอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมอบรางวัลก่อนท่านแรกแล้วเดี๋ยวพี่ซานีก็เอาไปถ่ายเองแล้วเดี๋ยวก็ยึดมือถือน้องไป <laughs> นะคะ อ่าน่ารักมากเอาล่ะหนึ่งคนแล้วเดี๋ยวคนต่อไปเดี๋ยวใครตอบจะได้ถ่ายรูปคู่ด้วยแบบใกล้ชิดเลย ไม่จบไม่จบฝั่งนั้นเออเออเออของคิดว่าของเขาหรือเปล่าคะ
ของของน้องเขา
เออของน้องเขาค่ะ เอออ่าอ่าต่อไปใครดีคะ คนไหนคนไหน
อ่าแต่ว่า
อ่าอ่าคุณเต๋า
ผมเลือกแล้วครับ มี เอ่อ
อะไรดีอะไรดี
อะไรดีอ่ะ
อยากอยากกินอะไรอ่ะ
เอาไส้กรอกค็อกเทลลมควันครับผม แล้วก็ ไส้กรอก อะไรเนี่ยบิล
อะไรอะไร
ลมควันครับผมอันสุดท้ายเลย
อะไรนะ
อันแรกกับอันสุดท้าย
อ๋ออันแรกอ่ะสุดท้ายเลย
ใช่ครับ
วีคลมควัน กับ เอ่อค็อกเทลเออนะคะมีสองอย่าง
ค็อกเทลใช่ครับ ฮะ
อ่ะ ใครอยากตอบ กระโดดค่ะ เอออ่ะคนนี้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 มามามาคนนี้อุ้ยเขาแบบว่าจ้องสายตาอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะตอบไม่ถูกนะตอบไม่ถูกนะ มีอะไรมีอะไรเราสองอย่างลมควันกับวีคลมควัน เอาอะไรดีคะ เอาเป็นค็อกเทลเหรอ เอาเป็นอันแรกอันแรกเป็นไงคะคุณเต๋า
จะบอกว่าตอบข้อไหนก็ถูกหมดครับผม
ตอบข้อไหนก็ถูกหมดค่ะ เออเอาสิงั้นเดี๋ยวมอบของรางวัลเลยค่ะ เอามองกล้องอยากถ่ายรูปไหมคะอยากถ่ายไหมได้ค่ะ ถ่ายจะให้ศิลปินคนไหนถ่ายให้คะ เอออ่า เอาโห เฮ้ยอะไรอ่ะ อิจฉาเปล่าอิจฉาเปล่าเออน่ารักเชียวอาถ่ายรูป เออน่ารักอยากถ่ายคู่ด้วยโอ้โหเออหลายหลายหลายช็อตมากแล้วนะคะ อ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะคนต่อไปค่ะ
เอาค่ะ
คุณซานิ
ค่ะ เออเอาอันนี้